นี่คือจอยเล่นเกมตัวจบที่บอกแล้วว่าเชื่อมได้ทั้งมือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ PlayStation Nintendo Switch นะครับ และที่สำคัญคือมี gyro ในราคาแบบว่าหลักโคตรคุ้มมากๆกับ NUBWO NX-J3 ครับผม เอียงซ้ายเอียงขวาจอยได้เห็นไหม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมีน้องเข้าสู่ NUBWO-X Official กันอีกแล้วนะครับผมกับวันนี้ครับผมเรามากับตัวใหม่ฮะกับ Joy Controller NXJ3 นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ราคาที่แบบว่าหลักร้อยเนี่ยคุ้มมากๆในแง่ของการใช้งานต่างๆนะเพราะว่ามันสามารถเชื่อมได้กับมือถือนะครับผมแท็บเล็ต iPad ต่างๆ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก PlayStation Nintendo Switch เนี่ยเชื่อมได้หมดเลย เพราะว่ามีทั้งระบบบลูทูธนะครับผม Wireless 2.4 นะแล้วก็เสียบสายใช้งานนะครับซึ่งในส่วนของจอยเนี่ยจะมีให้เลือก 2 สีนะก็คือสีขาวกับสีดำแบบนี้เลยนะครับผมก็จะหน้าตาคล้ายๆกับ NXJ2 นะก่อนหน้านี้ที่มันขายดีมากของเรานะแต่ว่าตัวนั้นมันเชื่อมได้แบบเดียวคือแบบ Wireless เนาะก็จะเชื่อมกับมือถือไม่ได้แต่ว่ารุ่นเนี้ย ครบจริงๆก็คือมือถือก็เล่นได้คอมก็เล่นได้นะครับผมโอ้โหโคตรรับจบมากๆแล้วก็มี2สีคือสีขาวกับสีดำแบบนี้เลยซึ่งอุปกรณ์ภายในกล่องเขาก็จะมีอยู่5ชิ้นด้วยกันนะหลักๆก็คือตัวสายเชื่อมต่อครับเป็น Type C นะเอาไว้สำหรับการชาร์จแล้วก็ใช้งานแบบสายนะครับผมยาวที่1เมตรเลยก็คือเป็นความยาวที่พอดีมากๆต่อมาก็จะเป็น USB receiver ครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาแบบเล็กๆหน่อยนะคือตัวจอยจะไม่มีที่เก็บ receiver นะครับต้องระวังกันนิดนึงก็จะใช้สำหรับการเชื่อมต่อแบบ wireless 2.4 GHz นั่นเองและอย่างที่3ก็คือตัว Mobile Grip ครับผมตัวนี้มันจะเป็นตัวหนีบจอยนะเข้ากับมือถือนะครับผมก็คือหนีบเข้ากับจอย controller ของเรานะครับผมแล้วก็ไปใช้งานกับมือถือได้แบบว่าโคตรคุ้มค่ามากอย่างต่อมาก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับผมเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะบอกวิธีการเชื่อมต่อครบหมดเลยในเล่มนี้นะครับผมไปลองเปิดดูได้และอย่างสุดท้ายก็คือตัวจอย NXJ3 ตัวนี้นะครับผมหน้าตาของมันก็จะคล้ายๆกับ NXJ2 เลยนะครับแต่ว่าจะมีสีขาวมาใช้ด้วยนะรอบนี้โคตรสวยมากซึ่งในเรื่องของการออกแบบของจอยตัวนี้ดีไซน์ก็อย่างที่บอกไปเนาะมันก็จะเป็นแบบรูปแบบจอย controller ทั่วไปนะครับผมหน้าตาคล้ายกับรุ่นก่อนหน้ามากๆการวางปุ่มเนี่ยก็จะมาในลักษณะคล้ายๆกับจอย Pro Controller ของ Nintendo Switch นะครับแล้วก็มีความผสม Xbox นิดหน่อยเนาะน้ำหนักครับผมเบามากนะ190 กรัมเองคือถือใช้งานเนี่ยจับสบายเข้ามือมากแล้วก็ใช้งานได้แบบไม่รู้สึกว่าหนักมือแล้วก็ปวดมือตอนใช้งานเลยนะครับซึ่งในส่วนของวัสดุต่างๆก็จะเป็นแบบพลาสติก ABS นะครับผมก็จะมีเพียงแค่ตรงปุ่มมันเนาะที่อาจจะมีวัสดุแตกต่างกันจากตัว body มันเล็กน้อยนะครับผมโดยในเรื่องของการเรียงปุ่ม X Y A B เนี่ยก็จะเป็นการเรียงตำแหน่งปุ่มที่อาจจะไม่ชินกับบางคนนะอย่างเช่น Nintendo Switch อะไรเงี้ยมันก็จะไม่ใช่ตำแหน่งนี้เนาะมันก็อาจจะมีการสลับกันบ้างเล็กน้อยอาจต้องปรับตัวกันบ้างนะสำหรับคนบางคนที่ยังจะไม่ชินกับการวางตำแหน่งปุ่มนะครับส่วนปุ่มอนาล็อกเนี่ยก็จะเป็นแบบยางนะครับทุกคนมันไม่ได้มีความนุ่มมากนะอาจต้องใช้แรงกดนิดหน่อยนะในเวลากด แต่โดยรวมก็ถือว่ากดได้ง่ายอยู่นะครับผมและจอยตัวนี้ก็ยังมีปุ่มพิเศษที่ด้านหลังจอยด้วยนะครับทุกคนมันจะเป็นปุ่มสำหรับการที่เรา setting macro นะเพราะจอยรุ่นนี้ตั้ง macro ได้เหมือนรุ่นก่อนหน้าเลยนะครับส่วนข้างหน้าก็จะเป็นในเรื่องของปุ่ม Home นะครับผมปุ่ม Start Select Turbo แล้วก็การ setting macro อยู่หน้านี้หมดเลยแล้วก็ในส่วนของด้านบนจอยก็จะเป็นปุ่ม R1 L1 R2 L2 ปกติเลยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยมันดีมากๆในเรื่องของการรองรับแบบ dynamic เป็น Dynamic Trigger นะ ก็คือเวลาเรากดเนี่ยเราสามารถควบคุมน้ำหนักได้ เออ โคตรดี คือมันเหมือนกับรุ่นก่อนหน้าแหละกับ NXJ2 นะครับผม แต่ว่าคือหลายคนเผื่อแบบเอาไปเล่นเกมแข่งรถอะไรอย่างงี้ไง แบบว่าผ่อนน้ำหนักความเร็วรถอะไรอย่างงี้นะครับผมสามารถใช้งานได้นะ คือมันจะมีเรื่องของระยะการกดเห็นไหม เวลาเรากดอะเราสามารถควบคุมน้ำหนักได้ว่าเราจะให้มันหนักหรือเบา มันตอบสนองได้ตามต้องการเลยนะครับผมไม่ใช่แบบกดปุ๊บลงปั๊บอะไรอย่างนี้นะ อันนี้มันควบคุมได้นะครับ ส่วนฟีเจอร์อีกอย่างที่มันทำให้ NXJ3 มีความเด่นขึ้นมามากนะ และมีความสวยมากก็คือเรื่องของไฟครับ คือปกติตัวจอยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เนาะ สีทึบๆเหมือนจอยทั่วไป แต่ว่าถ้าเรากดเปิดใช้งานเลยเนี่ยนะครับ มันจะมีไฟขึ้นมาอย่างนี้ สวยงามมากๆ แล้วก็ดูปุ่มได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของสีดำก็จะประมาณนี้นะสีขาวนะครับผม แล้วก็สีดำนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ Key Feature ของจอยรุ่นนี้กันบ้างว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผม ซึ่งจอยตัวนี้อย่างที่บอกไปคือมันเชื่อมแบบ 3 แบบเลยเนาะ เสียบสายใช้งานก็ได้บลูทูธก็ได้ แล้วก็ใช้ wireless 2.4G ก็ได้นะครับผม ซึ่งสัญญาณไฟของการเชื่อมต่อรูปแบบการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยมันจะมีไฟ LED ตรงนี้นะที่กระพริบบอกนะผมว่าเราเชื่อมต่อแบบไหนอยู่ แล้วก็รวมไปถึงข้างหลังตัวจอยเนี่ยเขาจะบอกวิธีการเชื่อมต่อไว้หมดแล้วว่าคุณสามารถเชื่อมแบบไหนได้บ้าง และเชื่อมยังไง คือมันเชื่อมต่อง่ายๆไม่ต้องใช้งานซอฟต์แวร์ให้วุ่นวายยุ่งยากเลยนะสำหรับการเชื่อมต่อจอยตัวนี้นะครับ แล้วผมก็ขอขยายความในการเชื่อมต่อตรงนี้กันนิดนึงนะ ในส่วนของการเชื่อมต่อแบบบลูทูธกับโทรศัพท์นะครับผม คือในส่วนของการเชื่อมบลูทูธอ่ะมันจะมี 2 แบบนะ มันจะเป็นแบบบลูทูธปกติก็คือบลูทูธ 5.0 เนาะ แล้วก็จะเป็นแบบบลูทูธ HID นะ HID ที่มันเขียนอยู่ข้างหลังจอยตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นการเชื่อมเข้ากับมือถือแล้วก็จะเล่นเกมที่มันรองรับจอยนะครับผมก็คือต้อง support กับ controller นั่นแหละเอาง่ายๆ คือเราเชื่อมแบบ HID โหมดปุ๊บเนี่ยเราแค่เข้าเกมอ่ะมันก็จะ detect จอยทันทีแล้วก็ใช้งานได้เลย ซึ่งการตั้งค่าปุ่มต่างๆนี้ก็ไป setting ต่อในเกมเอาเองนะครับผมตรงนี้นะ ซึ่งทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยสำหรับการเชื่อมต่อแบบ HID โหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นบลูทูธปกติแบบ 5.0 น่ะต้องบอกว่า iOS อาจจะมีบั๊กนิดนึงนะครับผมอันนี้ก็ต้องแจ้งกันให้ทราบสำหรับคนที่จะเอาไปใช้นะ คือมันไม่สามารถใช้งานแบบ Bluetooth 5.0 ได้แบบเต็มประสิทธิภาพขนาดนั้นเพราะว่าปกติเราต้องไป setting ปุ่มเพิ่มเติมผ่านแอปพลิเคชันนะครับผมอย่างเช่น Shooting Plus V3 เนี่ยที่ปกติเราใช้ในการ setting จอยเนาะแต่ว่าพอเราเชื่อม iOS แบบ Bluetooth 5.0 นะครับผมเหมือนมันจะมีอาการบั๊กตรงที่จอยมันไม่สามารถใช้งานได้เต็มที่อ่ะเหมือนจะมีอาการหลอนๆหน่อยนะครับผมแต่ว่าถ้า Android ปกตินะต้องย้ำตรงนี้ Android เชื่อม Bluetooth 5.0 ได้ปกติก็คือเอาไปเล่นกับพวกเกม MOBA ที่ไป setting ปุ่มเองได้อะไรเงี้ยได้เลยนะครับผมแต่ว่า iOS อาจจะมีการบั๊กนิดนึงนะก็ต้องแจ้งกันตรงนี้ก่อนนะครับเผื่อใครเอาไปใช้แล้วก็มีอาการเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งวิธีการเชื่อมต่อของจอยตัวนี้นะครับผมมันก็จะมีหลายรูปแบบที่บอกไปนะไม่ว่าจะเป็นรองรับกับ Nintendo PlayStation PC โอ้มันหลากหลายมากๆนะเดี๋ยวผมขึ้นเป็นเทคให้ทุกคนได้กด pause อ่านดูแล้วกันนะครับผมว่าแต่ละรูปแบบเชื่อมต่อยังไง ซึ่งมันยาวมากๆ คือหลักๆอ่ะมันจะมีบลูทูธ 5.0 บลูทูธ HID นะครับผม แล้วก็การเชื่อมต่อแบบ 2.4G เนาะ ซึ่งถ้าใครสงสัยในเรื่องของการเชื่อมต่ออะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคอนเทนต์แยกมาอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเพื่อให้มัน ไม่ยาวเกินไปสำหรับการรีวิวจอยในครั้งนี้นะครับ ต่อมาก็คือ Turbo Function นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการกดใช้งานปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะ แบบซ้ำๆย้ำๆลงไปแบบเรื่อยๆเลย โดยเราจะแค่กดแบบสมมุติเราจะกด A อ่ะ มันก็จะกดติดย้ำๆไปเลย เพราะว่าเราเซตแบบ Turbo Mode นั่นเอง วิธีการใช้งาน Turbo Mode เนี่ยก็จะเป็นการที่เรากดปุ่มใดปุ่มหนึ่งตรงนี้เนี่ย หรือปุ่มสักปุ่มอ่ะนะครับผม ค้างไว้นะครับผม แล้วก็มากดที่ปุ่มคำว่า Turbo เนี่ย2ครั้ง มันจะเป็นการ setting ให้ปุ่มที่เราจะเซตไว้อะมันก็จะเป็นการกดย้ำๆแล้วนั่นเองประมาณนี้ ซึ่งในส่วนของการใช้งานฟังก์ชันนี้นะครับผมมันก็จะแล้วแต่เกมที่ทุกคนเล่นนะว่าคุณเอาไปใช้งานกับเกมอะไรนะครับหรืออยากต้องการกดย้ำอะไรกับปุ่มใดปุ่มหนึ่งหรือเปล่า ก็ไปลอง setting กันได้สำหรับการใช้งานฟังก์ชันนี้นะครับ ส่วน macro ก็ตามชื่อมาเลยคือการ set macro อย่างที่เราคุ้นเคยกันดีกับพวกเมาส์คีย์บอร์ดนี่แหละ เป็นการทำงานร่วมกันของปุ่มแบบพร้อมๆกันหลายๆปุ่มนะ วิธีการ setting macro ของตัวจอยตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะ ข้างหลังมันจะมีปุ่มการใช้งาน macro ใช่ไหมครับผมเราก็เลือกมาปุ่มนึง อย่างเช่นผมจะเลือกปุ่มข้างขวานะ ก็กดไว้กดค้างไว้นะ แล้วก็มาที่ด้านหน้าครับ กดคำว่า macro ค้าง มันจะกระพริบอย่างนี้ แล้วก็มีเวลาให้ใส่ประมาณ 7 วินะครับผมโดยประมาณนะ แล้วก็ใส่คำสั่งเข้าไป x y อะไรเงี้ย แล้วก็กดปุ่มด้านหลังอีกหนึ่งรอบ ไฟมันก็จะหายไปแล้วมันจะเป็นการ setting แบบว่าถ้าเรากดปุ่มเนี้ยปุ่ม macro เนี้ยมันจะเป็นการกด x y พร้อมกันอะไรประมาณนี้นะครับผม มันก็จะเป็นเหมือนการ setting macro กับพวกเมาส์คีย์บอร์ดปกติเลยนะครับทุกคน เพียงแต่ว่ามันเป็นบนตัวจอยเท่านั้นเอง ไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์เพิ่ม แล้วทีนี้เวลาเพื่อนๆอยากจะเอาปุ่ม macro ข้างหลังตรงนี้ออกเนี่ยทำยังไง ก็แค่กดเหมือนเดิมเลยนะ แบบเมื่อกี้ ปุ่มเดิมย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ macro ไปค้างไว้ ในระหว่างที่มันกระพริบให้ใส่คำสั่งอ่ะ เราก็ไม่ต้องใส่อะไรครับ เราก็มากดปุ่มด้านหลังได้เลย ให้มันจบทีนี้ปุ่ม macro นี้เราก็จะไม่มีการ setting อะไรลงไปแล้ว อยากจะไปสับปืนสับมีดในเกมอะไรนี้ก็ไปลองตั้งกันได้นะ ในส่วนของ macro นี้นะครับ แล้วต่อมาคือเรื่องของความสั่นนะ ตัวนี้มีระบบสั่นมาให้ในตัวด้วยนะสำหรับจอยนะครับผมและมันสั่นแรงมาก ซึ่งเราสามารถปรับระดับความสั่นได้ 4 ระดับเลยก็ตั้งแต่ 0% นะ 50 75 แล้วก็ 100%เลยนะสำหรับระบบสั่นของตัวจอยนะ แบตเตอรี่ตัวนี้นะผม 1,000 มิลลิแอมนะ ใช้งานได้ยาวๆ9-10 ชั่วโมงเลยนะครับผม แล้วก็เสียบสาย Type C ชาร์จแบตนะครับ ก็จะมีช่องชาร์จอยู่ตรงนี้ แล้วก็สามารถชาร์จไปแล้วก็เล่นไปได้ด้วยนะสำหรับคนที่อยากจะใช้งานแบบโหมดมีสายนะ ก็คือมันเสียบปุ๊บมัน detect เลย ไม่ต้องตั้งอะไรเพิ่มเติมนะผมเสียบปุ๊บ plug and play นั่นเอง แต่หากใครใช้ wireless ก็ระยะการเชื่อมต่ออยู่ที่ 10 เมตรนะครับผมก็คือนั่งห่างจากจอทีวีอะไรเงี้ยเล่นได้ปกติเลย ไม่มีสะดุดอะไรเลยนะครับผมรีวิวฟังก์ชันครบหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปลองเชื่อมต่อกับการเล่นเกมบ้างดีกว่า มันจะเป็นยังไงนะกับจอย NX-J3 ตัวนี้ครับมาครับทุกคนทีนี้มาถึงการเชื่อมต่อเล่นเกมกันบ้างนะ ทีนี้ผมจะมาเชื่อมต่อ iOS นะครับผมอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะ มันจะมีบลูทูธ2แบบนะสำหรับการเชื่อมกับโทรศัพท์นะครับก็จะมีแบบ 5.0 กับ HID Mode เนาะซึ่งถ้าเป็น iOS นะครับผมแนะนำให้ใช้เป็น HID Mode ที่มันเป็นเกมที่มัน support กับจอยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเป็น Android ใช้ได้ปกติทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเอาไปเล่นเกม MOBA หรือว่าเชื่อมต่อแบบบลูทูธปกติตั้งค่าอะไรต่างๆกับเกมอื่นเนี่ยได้หมดนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น iOS ก็จะเป็นเกมที่ support จอยเท่านั้นนะครับ ทีนี้เวลาเชื่อมต่อทำยังไงนะครับผมบลูทูธเนี่ยมันจะมี 2 แบบใช่ไหมคราวนี้ชื่อมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นบลูทูธ 5.0 ของ iOS นะครับผมกด Y นะครับผมแล้วก็ปุ่ม Home แบบนี้ ตัวไฟมันจะ กระพริบแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็มันจะหาสัญญาณเนาะแล้วชื่อสัญญาณมันเนี่ยมันจะเขียนว่า NUBWO NX-J3 นะครับผมมันนี่เป็นการเชื่อมแบบ Bluetooth 5.0 นะก็คือมันจะสามารถไปตั้งค่าปุ่มต่างๆเพิ่มเติมได้ในแอปแต่ว่าตัว iPhone อ่ะอย่างที่บอกไปมันยังมีติดบั๊กติดอะไรอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น Android ก็ใช้ได้ปกติก็ใช้กับแอป Shooting Plus V3 นะครับผมแต่ทีนี้ไออีกโหมดหนึ่งที่ผมบอกเนี่ยของ iOS ที่จะเชื่อมกันเนี่ยแบบ HID นะเราจะกดปุ่ม B ครับแล้วก็ปุ่ม Home แบบนี้ แล้วมันก็จะกระพริบเป็น2ช่องอย่างนี้นะครับผมช่องเว้นช่องนะแล้วก็หาสัญญาณนะครับผมและชื่อสัญญาณของมันเนี่ยจะเขียนว่า Dual Shock นะครับผมก็คือชื่อนี้อันนี้จะเป็นชื่อของโหมด HID ของ iOS นะครับผม HID ก็คือโหมดที่รองรับกับเกมที่ support เท่านั้นนะครับก็คือ iOS เล่นได้ปกติแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเล่นกับเกมเป็นเกม Call of Duty ละกันนะครับผมเพราะว่าตัวเกมมัน support การใช้งาน controller นะครับตอนนี้เราอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าไอตัวจอยตัวนี้เนี่ย NXJ3 มันจะใช้งานได้แจ่มแค่ไหนนะฮะนี่ผมควบคุมได้ปกตินะสำหรับการใช้อนาล็อกหันซ้ายหันขวานะครับผม นี่นะฮะกดเล็งกดยิงได้ปกตินะครับผมแต่ว่าใครใช้จอยไม่เซียนนะครับผมก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนี่นะทุกคนเวลาเล็งหรือยิงอะไรเงี้ยก็ปกติเลยแล้วก็มีพวก Aim Assist นะสำหรับการเล่น พวกเกมยิงปืนนะครับผมก็แล้วแต่ระบบเกมว่าเขามีมาให้หรือเปล่านะครับเนี่ยกดเล็ง ยิงปกติ แล้วพี่เอาสุดครับน้อง Headshot นี่ไงฮะ
Victory.
ชนะจริง <laughs> ครับทุกคนต่อมาอยู่เกมรถแข่งนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อจอย controller นะครับผมซึ่งอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็คือไอ้พวกเกมรถอะถ้าเราจะขับ รถใช่ไหมไอ้ตัวจอยตัวเนี้ยมันจะมีโหมดแบบ Dynamic Trigger นะครับก็คือเราสามารถผ่อน หนักผ่อนเบาในส่วนของตัวจอยตรงนี้ได้นะในปุ่มพวก R2 L2 นะครับทุกคนควบคุมน้ำหนักได้นะอย่างเช่นตอนนี้ความเร็วนะครับผมเห็นไหม0ถ้าเรากดเร่งก็ นี่แต่นิดเดียวนะ นี่เลี้ยงไว้อยู่ที่ประมาณ 20-30 เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าผมกดเต็มแรงเลยเต็มนิ้วเลย เนี่ยครับขึ้นไป100กว่าแล้วถ้าปล่อยผมปล่อย ผ่อนละ ก็จะตกมาที่90 100 80อะไรเงี้ยนะฮะเนี่ยก็กด แบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะนี่คือการรองรับแบบ Dynamic Trigger นะครับของเกมมัน90 80 70อะไรอันนี้นะเลี้ยงไปเรื่อยๆได้คือเอาง่ายๆก็คือมันรองรับในเรื่องของการ ลงน้ำหนักนิ้วของเรานั่นเอง นะครับทุกคนไม่ใช่ว่ากดปุ๊บติดเลยนะคุมน้ำหนักได้อย่างนี้ มีฟังก์ชันนี้มาให้โคตรแจ่มนะฮะ และอย่างที่บอกไปครับทุกคนก็คือก่อนหน้านี้คือที่ผมบอกก็คือเรื่องของ gyro เนาะตัวนี้มันจะมี gyro มาให้ด้วยนะก็คือการโยกจอยแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาจอยอะไรพวกเนี้ยคือมันทำได้นะทุกคนเอามาเล่นเกมแข่งรถพวกเนี้ยทำได้ปกติเลยแต่วิธีการใช้งานต้องเปิดก่อนนะก็คือกดปุ่ม macro ค้างนะครับ ประมาณ10วินะครับผม 7-10 วิ จนมันสั่นนะฮะพอจอยมันสั่นเนี่ย เนี่ยถ้าเป็นครั้งที่หนึ่งอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับว่าเนี่ยทุกคนก็คือเราสามารถเอียงซ้ายเอียงขวาจอยได้เห็นไหม อันนี้เป็นการเปิด gyro ที่จอยนะครับผมไม่ใช่กับโทรศัพท์เลยนะเพราะผมเชื่อมเป็น controller อยู่แล้วเนี่ยผมก็ควบคุมผ่านจอยเนี่ยนะครับผมก็คือมันสามารถใช้งานแบบทั่วไปได้ในเรื่องของการเอียงซ้ายเอียงขวา คือถ้าไปเล่นเกมยิงปืนเนี่ยก็พอว่าจะ ควบคุมได้อยู่นะก็ไม่ได้แย่นะครับทุกคนเอาคือง่ายๆคือเอา gyro มาช่วยสักนิดสักหน่อยแต่ว่าเราก็ควบคุมอนาล็อกกับปกตินั่นแหละ เพื่อทำให้เวลาเราเล่นนะฮะ อ้าว ตกเลยนะครับเนี่ยก็เอียงช่วยได้นะครับแล้วก็ใช้อนาล็อกช่วยด้วยนะครับก็จะสามารถ เล่นได้แบบเต็มที่มากขึ้นนั่นเองทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเกมด้วยนะว่าเกมไหนรองรับ gyro นะครับผมก็ลองไปปรับใช้กันนะสำหรับการเล่นเกม
หายเจ้าเข้าเลย
เก็บบูทเก็บบูทเนาะ แรงๆน้ำมัน วิ่งอะไร
ไม่รู้อะพี่
ข้างบน เยียโด
มาครับวันนี้มาถึงคิวของ Android กันบ้างนะ วิธีการเชื่อมต่อของ Android ก็เหมือนกับ iOS เลยก็คือกดจับคู่แล้วก็หาสัญญาณนะครับ แต่ว่าเวลากดทีเนี้ยของ Android มันจะกดไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นเชื่อมบลูทูธ 5.0 ปกติของ Android เนี่ยจะกด A แล้วก็ปุ่ม Home นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น HID mode เนี่ยก็จะเป็นกด X แล้วก็ Home นะครับ ซึ่ง device ที่เราจะเชื่อมต่อเนี่ยนะครับผมพอเรากดหาสัญญาณเรียบร้อยเนี่ยชื่ออุปกรณ์มันชื่อว่า NUBWO NX-J3 นะครับผมไม่ว่าจะเป็น HID mode หรือว่าโหมด Bluetooth 5.0 ปกตินะครับ จะไม่เหมือนของ iOS นะที่มันจะขึ้นเป็น Dual Shock เนาะในโหมด HID เดี๋ยววันนี้เรามาลองเชื่อมกันในแบบ Bluetooth ต่อตรงนะ Bluetooth 5.0 กับ Android นะครับผมก็เราจะกดปุ่ม A แล้วก็ Home นะครับผมเพื่อทำการหาสัญญาณนะมันก็จะกระพริบอย่างนี้นะครับผมไฟ LED มันจะอยู่ที่ดวงแรกแบบนี้สำหรับโหมด Android Bluetooth 5.0 ปกตินะครับแล้วก็มาหาอุปกรณ์ได้เลยเป็น NUBWO NX-J3 นะครับ ทีนี้เวลาใช้งานกับ Android เนี่ย ถ้าเป็นโหมด Bluetooth 5.0 ปกตินะครับผมเราสามารถ setting ใช้งานกับเกมได้ทุกเกมเลยที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องมีแอปนี้ฮะ แอปที่เรียกว่า Shooting Plus V3 นะครับผมไปโหลดได้ที่ Play Store นะครับผมแอปนี้เอาไว้ตั้งค่า mapping ปุ่มต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ setting ให้ปุ่ม X เป็นปุ่มที่เราต้องการหรือปุ่ม A ปุ่มที่เราต้องการอะไรประมาณนี้ ถ้าเราต่อบลูทูธปกติแล้วเราเข้าแอปนี้เนี่ยมันจะขึ้นว่าโหมดตรงแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นโหมด HID อ่ะเราจะใช้งานร่วมกับแอปนี้ไม่ได้ แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองกับเกม eFootball นะครับผม 2024 นะ ซึ่งผมได้ลอง setting ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูว่าผมเซตยังไงบ้าง พอเราเข้าเกมมาแล้วใช่ไหมเรากดรูปไอคอน Shooting Plus ได้เลย แล้วก็มาทำการบันทึกได้เลยนะครับ อันนี้คือเข้าหน้าต่างการบันทึกแล้วนะฮะเราก็กดเลือกได้เลยว่าเราจะใช้ปุ่มไหน แค่เอาเลือกปุ่มอย่างนี้เลย มันก็จะเด้งขึ้นมาที่กลางหน้าจออย่างนี้ แล้วเราก็ลากนะครับอนาล็อกผมก็ไปไว้ปุ่มควบคุมการเดินนะ ปุ่ม X เนี่ยกดมาก็จะเด้งมาที่หน้าจอนะครับ ผมจะให้เป็นปุ่มสำหรับส่งบอลเราก็เลือกไว้ตรงนี้ ปุ่ม A เป็นปุ่มวิ่งอ่ะเด้งมาละลากไป ปุ่ม Y เป็นปุ่มยิงครับ แล้วก็แบบนี้ ปึ๊บ จากนั้นเราก็กดบันทึกครับ ตกลง นี่คือเรียบร้อยแล้วสำหรับการตั้งค่าของ Android นะ เวลาเราตั้งค่าเกมคือเกมอะไรก็ได้ คุณแค่มี Shooting Plus V3 เชื่อมบลูทูธแบบ 5.0 ปกติ แล้วก็มาตั้งได้เลย แต่ถ้าอยากเล่นแบบเกมที่มันรองรับ controller จริงๆ ก็ต่อแบบ HID mode อย่างที่บอกไปนะครับ นี่ ควบคุมได้แล้วนะฮะ คือใครเป็นสายเกมสปอร์ตนะครับผม พวกเกมบาส เกมบอลเนี่ยนะฮะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าใครใช้ Android เนี่ย ยิ่งคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะจอยตัวนี้ อย่างที่บอกไปนะครับผม iOS ใช้แบบนี้ไม่ได้นะครับผม ณ ตอนนี้นะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า iOS ที่อัปเดตมา patch หน้าอะไรเงี้ยนะครับผม มันจะ แก้ไขบั๊กตรงส่วนนี้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอติดตาม แต่ Android ปกติสำหรับ Shooting Plus V3 ก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับการใช้งานกับมือถือนะครับผมส่วนการเชื่อมต่อกับพวกคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปก็ใช้เป็นโหมด 2.4 Wireless นะครับผมหรือแบบ Nintendo Switch นะครับผมก็เป็น 2.4 Wireless ไปนะครับผมแค่เสียบ USB dongle ก็ใช้งานได้แล้วนะครับประมาณนี้สำหรับการ test เล่นเกมกับมือถือ หลังจากที่ผมได้ลองตัวจอย NX-J3 การเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นเกม PC นะครับผมมือถือหรือว่า Nintendo Switch นะตอบสนองไวมากนะครับ feeling การกดปุ่มต่างๆอะไรเงี้ยมันให้ความรู้สึกที่ว่าคือกดอยู่อ่ะคุณจะไม่รู้สึกถึงความเมื่อยเลยเว้ยมันกดได้นานจริงๆสำหรับการใช้งานจอยในการเล่นเกมนะ และ feeling ที่มันให้คือเวลาสมมติคุณเล่นเกมมือถืออ่ะแล้วคุณมาใช้งานจอยอย่างเช่นเกมพวกเกมยิงอะไรเงี้ยคือมันใช้ feeling ที่แตกต่างจริงๆนะเพราะมันมีที่หนีบตัวจอยกับมือถือมาให้อย่างนี้ด้วยทำให้เราเล่นเกมมือถือได้รู้สึกฟินมากขึ้นนะทุกคนรวมไปถึงฟังก์ชัน Turbo Mode แล้วก็ macro ที่มันมาเพิ่มความสะดวกสบายในการเล่นเกมของเรานะครับอาจจะจำเป็นมากๆสำหรับคนที่ใช้งานกับเกมที่มันต้องสแปมปุ่มเยอะๆอะไรประมาณนี้นะส่วนตัวปุ่มก็ให้มาค่อนข้างจะครบและพวก D-pad ต่างๆอนาล็อกอะไรพวกนี้นะซึ่งถ้าใครสนใจนะก็สามารถสั่งซื้อแล้วทางช่องทางออนไลน์เลยตามร้านขายสินค้าที่ชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับและใครที่มีอะไรสงสัยกับตัวจอยตัวนี้นะสามารถคอมเมนต์มาที่ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมมาตอบคำถามให้นะหรือจะเป็นคลิปเพิ่มเติมมาแหละก็ต้องรอติดตามแล้วกันครับผมส่วนวันนี้ก็รีวิวน่าจะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวติดตามใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กับ NUBWO-X Official ด้วยนะครับเจอกันครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ